สวัสดีครับ วันนี้ก็เรากลับมา reaction อีกครั้งกับธี่หยด2กับตัวอย่างสุดท้ายของธี่หยด2กลับมาแล้ว
ดูเลยไหม
ดูเลยดูเลยธี่หยด
ดูแล้วเราค่อยพูดกันตอน
โอเค
ให้เย็นเหมือนฟัก ให้หนักเหมือนหิน อยู่กินกันจนแก่เฒ่านะลูก
พอน้องกูไปแล้ว อย่าเอามาคืนแล้วกัน ผมจะรัก จะยกย่องให้เกียรติ
ตัวละครใหม่
จนกว่าความตายจะมาพรากเราจากกันครับ
ก็คือดำเนินเรื่องต่อ
หมอผีสักที
จากภาคเดิม
ชาวบ้านแถวเนี้ยเขาคิดมึงเป็นบ้าไปแล้ว
เรื่องมันก็ผ่านไป3 ปีแล้ว
ลูกพุทธก็บอกเองว่าไอ้ผีตัวนี้มันอาฆาตยังไงมันต้องกลับมา
กูกับไอ้ยอดคิดเหมือนมึงว่าทุกคืนเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่รอบบ้านคอยจับจ้องพวกเราอยู่
พี่ยักษ์สัญญากับพี่ก่อนนะว่าพี่ยักษ์จะกลับมา
ได้สิ พี่สัญญา
ช่วยกูด้วย
อย่าไปสนใจมัน
น่ารัก
นั่ง
น่ารัก
ห้างโอ้ยโอ้โห
คนอย่างมึงถ้ามันแน่จริงอ่ะทำไมมึงปล่อยให้น้องถูกผีห่านั่นแดกกระจอกชิบหาย
น้องสาวกูเพื่อนเล่น
มันเดือดขึ้นไปเลย
คิดว่ากระสุนของมึงจะทำอะไรกูได้ไอ้เหี้ย
มา แล้วมาแล้วมาแล้ว
พายุหนักขนาดนี้พี่ยักษ์จะมาได้ไหมเนี่ย
งานแต่งน้องทั้งทีมันต้องมาอยู่แล้ว
ถ้าแย้มยังอยู่ด้วยก็คงจะดีเนาะ แม่ทำไมเราไม่ลงไปข้างล่างอะ
โอ้
เฮ้ย
อย่าช่วย
ไอ้ใหญ่นี่มันยังไม่ตายเหรอคิดว่าตายแล้วเนี่ยผีเยอะขึ้นกว่าเดิมปะ
โอ้
ไอ้เหี้ย
ยี่อยู่ไหนลูก
jump scare แน่
แม่ อีผีเหี้ยมึงเอาลูกกูคืนมา แม่ ช่วยยี่ด้วยเย้
อู้
อะไรอุ้ย
เจ๊ แย้มทรมานเหลือเกินเจ๊ช่วยแย้มด้วยนะ
ตายแล้วใช่ไหม
เจ๊จะช่วยแย้มยังไง
ใช่
ภาคหนึ่ง
แย้มอยากได้ร่างเจ
อ้าว
เอาร่างเจมาให้แย้มนะ
ไม่น่าจะใช่แยมปะ
โอ้10 ตุลาคมนี้
อีกกี่วันอะไม่ถึงเดือน
เออ
จบไปแล้ว
ว้าว ก็
เนื้อเรื่องเดินต่อ
เดินต่อจากไอ้
เดินต่อจากภาคหนึ่ง
ภาคหนึ่งแล้วก็ เหมือนมันเฉลยบางจุดของ teaser ที่หนึ่ง ก็ที่ทาง teaser ที่หนึ่งอ่ะ
นี่ยังจำไม่ได้เลยเพราะดูแบบผ่านๆไม่ได้ตั้งใจดูอะ
นี่วิเคราะห์ตอน teaser ที่หนึ่งว่าแบบมันมีตัวละครเพิ่มขึ้นมาแต่ถ้าแบบเราอ่านแต่นิยายตัวละครนั้นอาจจะเป็นแบบแฟนของคนพี่สาวอ่ะ
แต่เนื้อเรื่องของภาคสองเนี่ย มันไม่มีใน The Ghost ป่ะใช่ไหม
มันเป็นนิยาย เป็นนิยาย แต่อาจจะไม่ได้ action ขนาดนี้อะไรแบบเนี้ย
ก็คือ อันดับแรกเลยเห็นได้ชัดว่าด้วยความที่ยุคมันเปลี่ยนสถานที่อ่ะก็ยังดูมีความแบบทันสมัยมากขึ้นมันดูมีความทันสมัยมากขึ้นอ่ะก็คือจากภาคแรกอ่ะมันอยู่แต่ในสวนในไร่ใช่ปะ
มันดูแบบดำเนินต่อเวลาไปเรื่อยๆ
แต่ช่วงนี้ก็คือภาคสองก็คือพอเวลามันเปลี่ยนก็เริ่มมาอยู่เห็นมีการฉากโรงแรมอะไรเงี้ยที่มันดูในเมืองมากขึ้น ก็ตัวละครก็ถือว่า ดีอ่ะ ตัวละครที่
เพิ่มมาว่าตัวละครที่เพิ่มมาใหม่รู้สึกแบบมีบทบาทของตัวละครเลย
อย่างเช่นมีนอะไรเงี้ยที่เข้ามาก็รู้สึกว่า ฉากที่เจรจาปะเพราะมีนจะต้องมาแต่งงานกับพี่สาวใช่ไหม
พี่สาวเพื่อจะเข้ามาครอบครัวแต่คิดว่าแบบเหมือน ตอนวิเคราะห์ตอนไอ้ teaser ที่หนึ่งอ่ะเหมือนผีอ่ะก็คือเหมือนแยกร่างหลอกทั้งตรงนั้นและตรงนี้
ก็คือป่วน
ทั้งแบบทั้งที่อยู่บ้านแล้วทั้ง
ก็คือยักษ์น่าจะเข้าไปทำอะไรสักอย่าง
ไปเหมือนผีตัวเนี้ยถูกสร้างขึ้นมา
ในอดีตที่อยู่ในจุดจุดหนึ่งในป่าลึกๆอะไร feel นี้
เหมือนเป็นผีที่สร้างผีขึ้นมาอีกทีหนึ่ง แล้วตรงเนี้ยจะไปหาแบบต้นตอวิธีการปราบผีตัวนี้อะไร
ก็คือไป เหมือนไปหยุดที่จุดเริ่มต้น
ใช่ใช่เพราะแบบหาวิธีปราบผีตัวนี้ไม่ได้สักทีอะไรเนี้ย
น่าดูนะเอาดี
เหมือน คนที่เป็นลุงอ่ะลุงชื่อลุง
อะไรนะ ที่เป็นทหารปะ ใช่ไหมหรือไม่ใช่คนไหนวะ ลุงที่
หัวโล้นอ่ะ ใช่ลุงที่หัวโล้น <laughs> จำชื่อไม่ได้จำชื่อไม่ได้แต่เรา react ไปตอนไอ EP 1แล้วถ้าใครยังไม่ดูเราไปกลับดูที่ reaction ธี่หยด teaser 1ได้ครับจะขึ้นเข้าไป เราวิเคราะห์แบบลุงคนนี้เป็นคนแบบ อาจจะคิดว่าเหมือนที่เราวิเคราะห์เลยอาจจะเป็นแบบฉากเป็น scene ในอดีตที่ลุงอ่ะนึกถึงแบบ ตอนคุยกับลุงยักษ์
รู้
ตอนไม่ตอนภาคหนึ่งอ่ะลุงคนนี้ตายไปแล้ว แต่ตอนพอ teaser 1อ่ะลุงคนนี้กลับมา แต่พอมาเริ่มมาตรงเนี้ย ต่อพอ teaser 2อ่ะไม่มีลุงคนนี้ ไอ้คิดว่าอาจจะเป็นแบบเป็นฉากที่
นึกถึง
ลุงยักษ์นึกถึงลุงคนนี้
ถือว่าเดือด
เดือดเป็นหนังผีแอคชั่น
เพราะว่ามันเอาเรื่องของความเชื่อต่างๆเพิ่มเข้ามาเยอะมากเลยเช่นอ่ะการขัดห้างใช่ปะที่ feel แบบว่าถ้าได้ยินอะไรก็คืออย่าลงไป ก็คือก็สอดแทรกเขาเรียกว่าวัฒนธรรมผี
ใช่
อะไรแบบความเชื่อของไทยอะไรเงี้ยเลยสอดแทรกเข้าไปมากขึ้นก็จะเห็นวิถีชีวิตของคนไทยอะไรจริงๆในช่วง
แต่มันน่ากลัวมากรู้สึกน่ากลัวมากที่มีทั้งผีปกติเขาเราคิดว่าผีมันขึ้นห้างไม่ได้แต่นี่มีผีกระโดดอยู่บนห้าง
สรุปผีขึ้นมาเราไม่ต้องลงไปเขาขึ้นมาหาเรา ก็ถือว่าเดือดน่าดูเป็นภาพยนตร์ที่น่าติดตามอีก
ใช่
ธี่หยดหนึ่งมันออกปีนี้ปะ
ออกปีที่แล้วปีที่แล้ว
จริงเหรอ
ปีที่แล้วประมาณช่วงเดียวกันเลย
ไวอยู่นะครบปีแล้วเหรอ
ครบปีแล้วคือไว
เฮ้ยก็ถือว่าเป็นหนังฟอร์มยักษ์ของไทย
ไม่รู้ว่าถ่ายต่อกันเลยไหมเพราะนักแสดงรู้สึกอินกับบทบาทนี้ยังอินกับบทบาทนี้อยู่
น้องคนอะไร
น้องหยาดน้องยี่
คนนั้นก็ยังแสดงดีเราติดหลังจากที่เราดูธี่หยดหนึ่งเราติดตามน้องคนนี้เลยเพราะว่าน้องคนนี้แสดงเก่งมาก
เหมือนเขาดึง character ตัวนั้นออกมาได้จริงๆ
ใช่ใช่ใช่ ก็ลองไปติดตามดูในวันที่
10 ตุลาคมนี้ครับผม
ที่โรงภาพยนตร์นะครับ
กับธี่หยด2